Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Special Force อีกเหมือนเดิมนะครับ มาในโหมดทีม เอากดไม่ได้ เราจะพาบูมมี่ทำ quest เดี๋ยวตัดไปตอน
ห้อง
เข้าเกมนะครับ
Enemy down.
อุ๊ยกระแสง
กลับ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 เอ้ยเออลองเนี่ยลอง ดูให้มึงก็มองเอ้ยมึงนั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้กูมองให้ เสียงมาละ มาละมาละดิว
โหกูน่ายืนเมื่อกี้เนี่ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
น่าเล่นมันก่อน
เออถ้ารู้จะได้เปรียบ
กูยืนยิงมันได้อะมุมกูได้
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
โกมาเพื่อนโกดำมาแล้ว
เจ็บเจ็บไอ้ดิวมึงมองนะ
Enemy down.
Danger!
ซ้ายหลัง ซ้าย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพื่อน ไม่ทำอะไรเลย กินมาตัวประกอบ
Fire in the hole! Fire in the hole!
Enemy down.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โหปืน นั่งยิงยิงไม่โดน ทราบมันตัวสองตัวมั้ง เห็นปืนนะ เพราะผมไม่ได้รีวิวปืนเล่นทีม แคบเพื่อนแคบแคบ
We need backup.
Fall back now.
เปรียบเลยปืน58นั่นเรื่องเท่าไหร่
วิ่งนะมั้งเฮีย
เฮ้ย จะเอา
Don't be hasty.
ไม่มองไว้อะมันวิ่งเข้าได้ เอาจัด
เหี้ยปืนหมดเหรอ
เออกระสุนหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขับไปพิมพ์จำมา
เพื่อน เข้าแล้วมั้งอ่ะ
ภารกิจล้มเหลว
เรียบร้อย มึงน่าจะดักเมื่อกี้เนี่ย น่าจะถือคู่มันไว้
ตู้แม่งไม่ถูก
Fire in the hole! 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 Danger! Fire in the hole!
ซากเลยซากตัวหนึ่งอ่ะ
กูซากกูเหลือหนึ่งกูซาก
โอ้
Man down.
มันมีซากอยู่ตัวสองตัวเลยเนี่ย
ไม่เหลือหนึ่งอ่ะ
คอมนะเพื่อนมาคอมแล้ว อยู่เดี๋ยวคอมอยู่เดี๋ยวคอม เฮ้ยมามาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้เลย
เรียบร้อยเพื่อนแพ้แล้ว เพื่อนเราเลือดร้อนยังไปตายอีกโอเค แย่ระบุเว้ย
Danger! Danger!
หลังมึงอ่ะไอ้หน้า สวยเพื่อนเห็นปะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กูไว้ไอพีด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยผมตายไป3ตัวไม่ได้ฆ่าใครเลย
เล่นเหี่ยวเลย
เสียวดิ
Fire in the hole!
กูก็เสียวที่เหลือหนึ่งอ่ะ
Fire in the hole!
ตอนนั้นกูเดินผ่านเลือด
Fire in the hole!
โคตรโลเลือดกู
Fire in the hole!
Man down.
Fire in the hole!
อุ้ยแสง
เรื่องว่า
โอ้โหตรงแสงไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเฟ้งมาพอดีรู้ได้ไงวะ
แบบคนยืนนิ่งหนึ่งเนี่ย
ยังไม่ยิงใครเลยเหี้ย
Fire in the hole!
ไปเพื่อน
ไม่ได้ยิงใครมึงยิงมาตอนนี้กูเล่นอะไรกูวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้เหี้ยพาเพื่อนมากูไปตัวถ่วง เมื่อกี้โดนแสงไอ้เหี้ยแม่งขาวโบ๊ะข้างหน้าเลย แม่งเฟื่องเข้ามาในห้องโกดังเลย รู้มากนะไอ้เหี้ยไหนกันโดนแล้วกู
Fire in the hole!
Enemy down.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เหี้ย สวย
Fire in the hole!
ในได้มีสไนอยู่นิ้ว ประตู
อุ้ย ในคอม
คอมอ่ะ
เหี้ยคมซะด้วยสัตว์
เฮ้ยกินมามันปีหนึ่งอ่ะ
วิ่งเอาเพื่อนเราวิ่งแล้ว อ๋อไอสัตว์มีตัวหนึ่ง วิ่งเลยเข้าสู้มันนะวิ่งเลย
ไปดิมึงเข้าไปดิ เวลากูตัวมึงนะเว้ยเหี้ยไม่ได้ห่วงกูไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตึงหน่อย จัด
Man down. Fire in the hole!
คนตัวอะไรที่ผ่านละ
Fire in the hole!
หมกแน่มึง
Fire in the hole!
Man down. Man down.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
มีใครกูตกใจหมด
แรกอะกูไป ไม่แรกดีกว่าไม่แรก
Fire in the hole!
แล้วเหี้ย
ที่ฝั่งกูฝั่งแล้วพวกตีเนี่ยอีโมมาคัดดอกไงพี่โคตรฮา เออค่อยพิมพ์ฟัง ลุมเลยลุมเลยซ้อมเลยลุมซ้อมเลย
Fire in the hole!
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จานพักผ่อน
อย่างเลี่ยนอะ
Fire in the hole! Fire in the hole!
Enemy down.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
ไปแคปมานะแคปมานะ
Fire in the hole!
สองคิวไอ้สัตว์
Fire in the hole!
อยู่ตรงกล่องเยอะ
เอ้า
เพื่อน
ไอสัตว์เอ้ยโดนระเบิด
เดี๋ยว
โอ้โหอย่างเอา
ไม่เข้าด้วย
โอ้โหสัตว์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผิดทางฝั่งนู้นไฟผิดทาง ไอ้เก่งฮะ เลยวันนี้ไม่ได้เล่นทีมไม่ใช่ มันเป็นตัวประกอบให้เขา แต่กูไม่เฮียเล่นโดนขัดตัวขัดจังหวะตลอด
ดีไม่ดีนะ
เรียนที่ผาย เจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย